สวัสดีครับ อยู่กับผมดีเจโอ๊ตลิ้นซิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวน่านกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมีกลับมาเล่นที่จังหวัดแพร่ วันที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า การไปเหนือครั้งนี้ และการไปเล่นที่เหนือที่จังหวัดแพร่วันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สาวๆที่นู่นหรือวัยรุ่นที่นู่นจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวติดตามรับชมกันได้เลยครับ ไปเตรียมไป ตอนนี้เราก็มาถึงอุตรดิตถ์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราผ่านเขาอุตรดิตถ์ถึงจังหวัดแพร่ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ไป นี้เราได้มาถึงจังหวัดแพร่นะครับ ตอนนี้ประตูเมืองแพร่น่าอยู่ประตูสู่ล้านนาตัวนี้ เข้าประตูนี้ไปคือ จังหวัดแพร่แล้วนะครับ ตอนนี้หนาว เอ่อตอนนี้อุณหภูมิกำหนดไว้อยู่ประมาณสิบองศา โคตรหนาวหนาวกว่าในรถอีก ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมืองแพร่มีอะไรอยู่ เดี๋ยวผ่านเมืองแพร่ไปเมืองน่านนะครับ ไปเริ่ม ตอนนี้เราได้มาถึงพระธาตุช่อแฮกันแล้วนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดแพร่ครับ เดี๋ยวเรา ไปไหว้สักการะกันด้านบนนะครับ ไป ตอนนี้ได้ไหว้พระธาตุช่อแฮด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่จังหวัดน่านเดี๋ยวไปหาที่พักกันก่อน เดี๋ยวไม่มีที่พักเตรียมตัวไป
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a
นี่นะครับซีวิวซีวิว ภูวารีสอร์ททางเข้าครับดูดูครับทางเข้า กูก็ไม่รู้ว่าแม่งทางเข้าแม่งขนาดนี้ มาแบบไม่เคยจองไม่รู้จักด้วย คือจะไปเจอบ้านบ้าน บ้านปอบแล้วเนี่ย เออตายตาย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยดูครับ ไปดูว่ารีสอร์ทมันจะมีจริงไหมแม่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ไป โอ้ โอ้ เหยียดสายไส้กองรวมมันไปหมดแล้ว ครับวันนี้ตอนนี้ได้มาถึงอะไรนะร้านภูเวลวิวครับตอนนี้มากินหมูกระทะที่ภูเวลวิวนี่นี่อันนี้หมูกระทะแล้วก็วิวสวยวันนี้ ไม่มีใครอยู่วันนี้เหมา เหมา วันนี้เหมาไม่มีวันนี้ไม่มีใครเลยมีห้องเดียวครับมีมีอยู่ห้องเดียววันนี้หมูกระทะ ชิลเปิดเพลง เปิดเพลงได้วันนี้ลั่นวันนี้อยู่ดีเจโอ๊ตตรงนี้พักผ่อนแล้วมีบาร์มีอะไร สวยสวยบรรยากาศดีมาก เพิ่งตื่นนอนมายังเพลียๆอยู่เลย อยู่ที่ภูแวลวิลล่านะฮะ แล้วตอนนี้ตื่นดูวิวครับดูวิว ตื่นสายไปหน่อยวิวอาจจะ หมอกจางไปแล้ว บรรยากาศดี ตอนเช้าตื่นมาแอบเห็นหมอกแล้วก็นอนต่อ ครับตอนนี้ได้ถึงน้ำตกสปันแล้วเดี๋ยวเราไปดูความสวยข้างในว่าข้างในจะสวยขนาดไหนสปันมากไปน้ำตกสปัน ถึงแล้วครับน้ำตกสปันเดินมาไกลมาก ไป ลงไปดูกัน ไปนี่โอ้ นี่ นี่สวยมากเลย ถึงแล้วไกลมาก อันนี้น้ำตกสปันครับ นี้มาถึงแล้วสวยมาก นี้นี่ เป็นไงเป็นไง แนะนำครับมาที่นี่มาน้ำตกสปันเลยครับแต่เดินไกลหน่อยโอเคแต่ว่าโอเคเลยสวยเลย ขึ้นมา ชั้นที่สอง อันนี้บนน้ำตกนะครับชั้นมีมีให้ถ่ายรูปตรงนี้มาเลย สวยงามมากอันนี้น้ำตกสปัน ถึงชั้นที่สามแล้วอันนี้ของจริงมา นี่ชั้นสามของจริง สปันของจริงเลยแต่ตอนแรกที่ว่าตรงนู้นตรงนี้ด้วย สวยสวย โอเคครับตอนนี้น้ำตกสปันบอกแล้วว่าสวยเดี๋ยว จบแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วเดินโคตรไกลเลยนี่ดูดู ไปต้องไปต้องครับ ครับตอนนี้ทริปจังหวัดน่านวันนี้จบแล้วครับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อที่จังหวัดแพร่ต่อนะครับวันนี้บ๊ายบายน่านแล้วครับวัน วันหน้ามีโอกาสได้เดี๋ยวได้กลับมาเที่ยวครับบ้านเมืองเขาสะอาดมากเลยน่าเที่ยวมากโอเคครับไปต่อกันที่จังหวัดแพร่กันเลยบาย ตอนนี้ได้มาถึงจังหวัดแพร่แล้วนะครับ อะไรนะบ้านบ้านน้องเสี่ยว อยู่จังหวัดแพร่นะฮะวันนี้จะมาเล่นเปิดเพลงดีเจนะวาไรตี้ช่วงนี้ วันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวัยรุ่นแพร่น้องเสี่ยวจะมันกันไหมหรือ จะมันกันขนาดไหนไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนไปครับ
ขอบคุณรางวัลด้วยนะคะ ตันตระตันตันตระตันตันจ้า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 อ่ะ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 โยก โยกซ้ายโยกขวาอ่ะโยกซ้ายขวา
ในมือมันจะเป็นก็ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็นสตาร์กูเอาแค่กัญชากูไม่ได้ติดยาเพื่อนกูมีใบ
ใส่อะไรใส่อะไรวัยรุ่นนะ
Happy birthday, happy birthday,
สวัสดีตอนสายๆด้วยนะครับ เพิ่งจะตื่นฮะเมื่อคืนศึกหนัก
Wow.
กับ After Party นะครับ งานแต่งญาติกันเองนะครับ บ้านหนองเซี่ยว จังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกลับจังหวัดสิงห์บุรีทริปเที่ยวเหนือ วันนี้ได้จบลงแล้วครับ กับผม ดีเจโอ๊ตลิ้นซิ่ง HD กับทีมงาน ดี เจ HD ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะติดตามทาง อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บาย